อ่าก็สวัสดีครับอยู่กับอู่ช่างหนึ่งนะครับ หรือร้านช่างหนึ่งสติกเกอร์ซิ่งนะครับ เอ็น เอ็กซ์ แซด Racing Shop นะครับ ก็มารีวิวคันนี้นะครับ คันที่ ที่เห็นอยู่ในคลิปนะครับ ก็เป็น เอ็น แม็กซ์ Kitty นะครับ สีชมพูนะครับ สีชมพูนี้นะ อ่า ที่เป็นลาย Kitty นะ ก็ ตอนนี้ก็เอารถออกจากสอนอแล้วนะครับ ก็จะมารีวิวให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็หนึ่งเลยนะครับ ชุดนี้นะครับ ยุบเข้าไปนะครับ ต้องเบิกชุดนี้ใหม่นะครับสองเบื้องต้นนะครับ อ่า แผงคอนะครับ แผงคอ แผงคอ เบี้ยวเลยนะครับ ก็ต้องดัดแผงคอใหม่หรือเบิกใหม่นะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับประกันนะครับ ก็ สามนะครับ จุดนี้นะครับ บิดนะครับทำให้ถังนะครับ อ่า ถังน้ำมันยุบนะครับ โครงบิดนิดนึงนะครับ ช่วงนี้นะครับ แล้วก็ไฟหน้าไม่ต้องถามนะครับ ว่าไปไหนนะครับ ไฟหน้าก็ กรอบแตกหมดนะครับ เหลือแค่วงจรนะครับ วงจรก็บิดโค้งเบี้ยวเลยนะครับ ไม่สามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ ชุดสีข้างหน้านะครับ ก็ ไปหมดเลยนะครับ บางโคงบางโคนนะครับ ไปหมดเลยนะครับ แล้วก็ล้อ ล้อนะครับ อ่า ล้อดุ้งนะครับ มีล้อดุ้งนะครับ แล้วก็ ชุดนี้นะครับ ก็ถ้าทำแกนใหม่ก็ลูกปืนต้องเปลี่ยนใหม่หมดนะครับ ชุดนี้นะ แล้วก็ชุดสีข้างหน้าไม่ต้องพูดถึงนะครับ แตกหมดนะครับ ก็ มาดูชุดหลังนะครับ ก็มี มีกาบข้างนะครับ ชิ้นนี้นะครับ ที่เป็นยาวๆนะครับ แตกนะครับ ส่วนอันนี้นะครับ ก็มี ถลอกบ้างครับ ข้างนี้นะครับ แล้วก็แฮนด์นะครับ ชุดหน้านะครับ แฮนด์นะครับ ตรงนี้นะครับ แฮนด์เบี้ยวนะครับ ชุดนี้แฮนด์เบี้ยวนะครับ แล้วก็ชุดสีที่เป็นชิ้นดำนะครับ ชิ้นดำตรงนี้นะครับ แตกหมดนะครับ เป็นรอยร้าวแตกหมดนะครับ แล้วก็ ชุดหลังนะครับ สังเกตนะครับ โช้คนะครับ ปกติ เอ็น แม็กซ์ โช้คจะเยื้องมาข้างหน้านะครับ อันนี้ตรงดิกเลยนะครับ ก็นี่นะครับ หูยึดแท่นเครื่องขาดนะครับ ฉีกขาดนะครับ ข้างในนะครับ อันนี้ผมจะรีวิวให้ดูเบื้องต้นนะครับ รายละเอียดมันต้องแยกออกอีกทีนึงนะครับ แล้วก็ส่วนชิ้นพลาสติกดำตามนี้นะครับ ก็ มีรอยแตกมีรอยนี่อยู่แล้วนะครับ เป็นเรื่องปกติรถชนนะครับ แล้วก็ การเบรกตรงนี้นะครับ คดนะครับ การเบรกคดแต่ว่าการเบรกไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ พอดัดได้ใช้งานได้นะครับ แต่ก็ประเด็นก็คือ